อัดไว้ก่อนไม่รู้จะได้ลงไหม รับผัดผักบุ้งหมูสับสักจานไหมคะ อืม มีไข่เจียวด้วยนะ แต่เข้ากล้องไม่ได้ พื้นที่ไม่พอ ไข่เจียว วันนี้เป็นอยากกินอาหารแบบนี้นะคะ กินส้มตำบ่อยมาก อาหารอีสานจนไม่รู้ว่าจะกินเมนูใดหรอพี่น้อง กินทุกมื้อหลาย คิดบ่ออกแล้ว อืม มันมาลืนจะไป จะไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปเปลี่ยนที่นอน ไปกับพี่น้ำค่ะ สองคน โนผู้ชายนะคะ ผู้ชายเขาไปทริปดูรถ ดิฟรถอะไรเขาก็ไม่รู้นะคะ ที่อีกรัฐหนึ่งค่ะ อีกรัฐหนึ่งนะคะ ก็ เป็นสาวโสดค่ะ ตอนแรกว่าจะไปตั้งแคมป์ จะไป แคมปิ้งกับพี่น้ำ แต่ดูจาก สถานการณ์แล้ว สภาพดินฟ้าอากาศแล้ว ซึ่ง เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะคะ มันยังไม่แน่นอน มันยังไม่เสถียรนะ สถานการณ์ช่วงนี้ <laughs> ก็เลยได้จองเป็นห้องพักนะคะ แต่ก็เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไป ทำอาหารกินเองนะคะ จะไปหาที่ปิกนิก หาที่ทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก่อนที่จะกลับไปทำงานค่ะทุกคน เที่ยว รอบนี้จะเป็นรอบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ รอบสุดท้ายที่จะไปเที่ยวแล้วนะคะ ที่จะไม่ออก ไปไหนแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าจะเตรียมตัวกลับไปซ้อมเด็กนะคะ เด็กจะเปิดเทอมนะคะ ก็ปลายเดือนนะ หกวันต่ออาทิตย์เหมือนเดิมค่ะ อร่อย ไม่ได้กินนานมาก เมนูนี้นะคะ ไปเจอผักบุ้งสวย ผักบุ้งที่มันก้านเล็กๆนะคะ ที่ไม่ก้านใหญ่อะนะคะ กินกับเอามาว่าจะซื้อมากินกับส้มตำกินไปแล้วแหละ แต่กินไม่หมด มันเหลือแล้วมันเริ่มจะเฉาแล้ว เพราะว่าในตู้เย็นเนาะ มันเย็นแล้วมันทำให้ผักเฉาค่ะ ก็เลยได้เอามาผัด เคลียร์ตู้ ป้านกจะไม่อยู่สองคืนสามวันนะคะ อืม ว่า ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรีบไปแพ็คกระเป๋า นี่ค่ะ